ครับต่อกันด้วยคลิปที่2เรื่องครีมศูนย์เขากับ ยาเบนดาเมดนะครับผม
สวัสดีครับ นี่ก็เป็น ยา ฆ่าพยาธิงัวอีกตัวหนึ่งเนาะครับ ของเฮาที่เฮาใส่ในฟาร์มเนาะครับที่เฮาสั่งมาเนาะครับในฟาร์มเนาะครับนี่นะครับ เป็นเบนดาเมดเนาะครับเบนดาเมด เป็นพยาธิตัวตืดพยาธิในปอดพยาธิใบไม้ในตับสามารถกำจัดได้ทั้งตัวอ่อนและตัวแก่และไข่พยาธินะครับ นี่นะครับ ที่เฮาใส่อยู่ในฟาร์มเนาะครับ ข้อมูลการใส่ก็อยู่ในนี่เนาะครับอยู่ในฟาร์มของผมสิใส่3ตัวเนาะครับมีอันนี้คือผสมหัวอาหารเลยครับผสมอาหารข้นแล้วก็ ชนิดกรอกอเบนเทลนะครับเป็นขวดเดี๋ยวผมจะทายเบิ่งอีกทีนึงแล้วก็ ชนิดลาดหลังลาดหลังจำซื้อบ่ได้เดี๋ยวผมสิทายเบิ่งอีกทีนึงนะครับของผมอยู่ในฟาร์มนะครับตัวนี้เพิ่ง สั่งมาเนาะครับยังบ่ได้ใส่เนาะครับ ขนาด1กิโลเนาะครับ ขนาด1กิโลยังบ่ทันได้ใส่เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับว่าขอบงใส่ เป็นตาใส่บ่เพราะว่าสามารถฆ่าพยาธิใบไม้ตับด้วย แต่ผมก็บ่รู้เนาะครับว่าผมสั่งมาจากบาทอันนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกันเนาะครับเนี่ยว่า ผมสั่งมาจากบาทพอผมสั่งพร้อมกับครีมศูนย์เขากระปุกหนึ่งเนาะครับ นี่ ผม สั่งมาพร้อมครีมศูนย์เขากระปุกหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยาถ่ายพยาธิที่ใช้ในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวอื่นเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับวิธีการใช้ก็ใช้ตามนี่แหละครับ ใช้ตาม เขาเรียกอะไรอ่ะใช้ตามข้อบ่งใช้นี่ครับ15 กรัมต่อน้ำหนัก100 กิโลกรัมกินครั้งเดียวนะครับ โคนะครับสำหรับโคกินได้ทั้งงัวทั้งหมูนะครับนี่ กินได้ทั้งงัวทั้งหมูนะครับสำหรับโคและสุกรนะครับ ถุงนี้กิโลหนึ่งนะครับกิโลหนึ่งจะประกอบไปด้วยอันเบนดาโซน70 กรัม นะครับในขอบวงใส่ของสำหรับยาตัวนี้นะครับแต่ว่าผมบ่ทันได้ใส่นะครับ
ครับต่อด้วยตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้คือครีมศูนย์เขาโคนะครับ ยี่ห้ออิหยังบ่นี่ครับนี่แหละ ให้เบิ่งได้อยู่เนาะครับเพราะว่าคงสิบ่ติดยี่ห้อติดลิขสิทธิ์อิหยังดอกมั้ง ผมก็บ่แน่ใจคือกันเนาะครับ อันนี้คือท้ายเบิ่งว่าคือผมเพิ่งสั่งมาใส่เนาะครับผมสั่งไป2เที่ยแล้วครับนี่ขวดที่2ครับ ขวดแรกผมเฮ็ดเสีย หรือว่าผมไม่ได้ทำหายหรอกครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดคือผมเอาไปให้เพื่อนใช้ เพราะว่าช่วงนั้นผมบ่มีงัวคลอดผมสั่งมาก่อนผมก็เลยย้านมันเสียผมก็เลยเอาไปให้หมู่ใส่ผมก็เลยสั่งมาใหม่ครับตอนนี้ในท้องตลาดมีทุก แบรนด์นะครับหลาย หลายหลายทุกยี่ห้อคือจังน้ำอัดลมนะครับ มี 3-4 ยี่ห้อคือกันครับครีมศูนย์เขางัวก็คือกันราคาก็สิประมาณขวดละ100บ่ทันรวมส่งหรือว่า120 130ก็แล้วแต่นะครับเลือกใช้เลยครับร้านใด อันนี้คือวัวผมจะคลอดเดือนปลายเดือนนี้กับเดือนหน้า4ตัวผมก็เลยซื้อมาสำรองไว้จะลองใช้ดูนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ใน YouTube อยู่แล้วก็ศึกษาอยู่ในเน็ตอยู่ เขาก็บอกว่าเขามันไม่สวยเหมือนกับทำเขาด้วยไฟหรือว่าจี้เขานะครับอันนั้น จากการที่อ่านเบิ่งบทความข้อความที่เพิ่นมาตอบก็แม่นครับเพราะว่าการใส่ความร้อนนี่คือเขาสามารถแต่งเขาได้นะครับแต่งกะโหลกได้ว่าสิให้มันโหนกมันนูนหม้องใดนะครับอันนี้แค่ทำลายปุ่มเขาซื่อๆบ่ให้มันเกิดหน้าผากมันก็ยังสิเป็นเปๆคือเก่าจังซี่นะครับมันสิบ่เหลี่ยมมนแต่งแบบ คือศัลยกรรมนะครับเอาง่ายๆเลยครับมันสิบ่งามซ้ำซุ่มของ ที่เพิ่นใส่ไฟฮ้อนจี้ออกเอานะครับแต่ว่าในส่วนที่ผมสิเฮ็ดนี่คือผม ไม่อยากให้มันมีเขาเฉยๆถึงหัวมันจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มันเป็นหัวโล้น เพราะว่า ป้องกันอันตรายเนาะครับแต่ว่า ในการเขาเรียกอิหยังในการใส่ในการที่ว่ามีคนใส่แล้วออกมาเว้าพูดคุยกันบางคนก็ว่าแนะนำบ่ดีเฮ็ดแล้วก็ บางข้างก็เกิด คือเก่าบางข้างก็ดีบางหม่องก็ป้ายลามแล้วก็กัดเนื้อกัดหนังไว้ทั่วเนาะครับ ผมก็เลยกำลังศึกษาอยู่ ครับอยู่ในเน็ตนั่นแหละแต่ว่าบางคนที่เพิ่นเฮ็ดใส่แล้วที่เป็นว่าเพิ่นคล่องที่เพิ่นเฮ็ดดีแล้วเนี่ยเพิ่นว่าดีครับดีมากเลยไม่ทรมานสัตว์ อันนั้นก็สิไปสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงครับว่าวิธีการใส่เพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ว่าผมศึกษามาคร่าวๆแล้วก็คือว่า ตัดปุ่มเขาออก คือว่าเอาเขาออกนะครับเอาเขาออกโดย วิธีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนใส่กรรไกรตัดนะครับผมลงทุนซื้อแบตเตอรี่น้อยเลยเนาะครับแบตเตอรี่โกนหนวดน้อยเลยเนี่ยเอามาเตรียมไว้นี่คือโกน ถเล็มออกเลยนะครับจังสั้นนะครับ คือความหมายคือว่า คือเหมือนกับหมอเขาบอกว่าให้ เล็มให้ตัดขนที่บริเวณปุ่มเขาออกเสีย บางคนก็เข้าใจว่าตัดออกนี่ตัดออกแบบใด มันก็คือตัดบ่คือกันเนาะครับ บางคนก็ใช้กรรไกรตัดมันอาจสิบ่หล่อนปานใดจังซี่หรือบางคนอาจสิตัดหล่อนดีเพราะว่าใส่ใจผมก็เลยว่า ผมเอาแบตเตอรี่ดีกว่าจังซี่เนาะครับก็คือว่าผมก็บ่ทันได้ถามคนที่เราเฮ็ดแล้วเราประสบความสำเร็จที่เราว่าใช้แล้วดีแล้วผมก็จะใช้ต่อไปจังซี่นะครับผมอ่านพอเราอยู่ในเฟซอยู่แล้วก็พอเราได้ เอาขนออกแล้วเจอปุ่มเขาแล้ว เขาสิใส่วัสลีนเนาะครับวัสลีนทาปากเขาเนี่ยครับวัสลีนทาผิวเนี่ย เอาง่ายๆว่าเข้าใจว่าวัสลีนนี่แหละครับ ทารอบๆปุ่มที่เป็น ปุ่มเขาที่ ที่เราไม่ต้องการให้เนื้อครีมมันเลอะนะครับ ทาอ้อมไว้อันนี้คือเว้าให้เห็นภาพเนาะครับอัน เวลาเฮ็ดนั่นบ่แน่ใจว่าสิได้ถ่ายบ่เพราะว่าต้องเฮ็ดนำกันแล้วผมก็ต้องเฮ็ดตัวเมียตัวเดียวตัวเมียอย่างเดียวนะครับตัวผู้ผมจะไม่ทำเพราะว่าตัวผู้ผมจะขายออกเป็นวัวต้นน้ำให้สำหรับคนไปขุนนะครับตัวเมียอาจจะเก็บเป็นทำพันธุ์เด้อตัวใดสวยงามก็อาจจะปล่อยไปในราคาสวยงามนะครับแล้วก็เอาวาสลีนทารอบนะครับกันครีมนี่แหละครับมันไปติดหูไหลย้อยไปหม่องอื่นแล้วมันสิกัดเนื้อหนังนะครับอันนี้คือเป็นวิธี ที่เขาแนะนำมาซึ่งเราก็ต้องทำตามนะครับทาบางๆหรือว่าทาแบบ คือทาแหละครับทาบ่ให้มันซึมลงผิวใดคันมันซึมลงผิวใดมันสิกัดครับแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษทราย เอาง่ายๆผมแนะนำกระดาษทรายแหละครับเบอร์หยาบนะเบอร์ละเอียดเบอร์พันนะครับบางคนก็บอกว่าใส่คันใส่กรรไกรตัดกะใส่กันปลายกรรไกรขูดให้มันเป็นแบบเลือดซึมหรือว่าขูดให้มันเป็นแบบถลอกจังซั่นนะครับ อย่างดีก็คือผมก็แนะนำว่าเอา ศึกษามาแล้วกับว่า ใส่กระดาษทรายดีกว่ากระดาษทรายถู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 ปุ่มเขามันนั่นแหละครับถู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 ในส่วนที่ว่าถูหลายส่ำใดก็คือต้องกะเอาล่ะครับมาที่นี่ ต้องกะเอา ก็คือให้มันเป็นแบบมีรอยเปิดที่ว่าครีมจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุด แล้วก็ที่ว่าวาสลีนทาเนี่ยบ่แม่นทาเบิดปุ่มเขาเด้ครับ ทาในส่วนของที่เราไม่ต้องการให้มันเลอะออกมาแค่นั้น ในส่วนของปุ่มเขาที่เราจะใช้ทำอยู่นะเราก็เอากระดาษทรายขัดปุ่มเขาดำๆมันสิเห็นอยู่ดอกครับ แล้วที่นี่ก็ลงครีมครับลงครีมในส่วนของการลงครีมตามที่ผมเบิ่งก็คือว่าเขาสามารถ ลงได้แบบ ก็จากมากจากปานกลางไปหามากได้นะครับเขาก็ลงไว้อบๆไว้ในจังน้อยก็ได้แล้วก็แยกแม่แยกลูกไว้ประมาณตามที่ผมสิเฮ็ดคือประมาณจาก2ชั่วโมงนะครับ2 ถึง 3ชั่วโมงนะครับเพราะว่าให้ยามันหมดฤทธิ์ซะก่อน ให้ยามันเบิดฤทธิ์ซะก่อนเนาะครับ บ่แม่น ยาเฮ็ดแล้วปล่อยเขาไปหาแม่มันนะครับเลียแล้วมันสิเป็นแผลเป็นลิ้นแบบไปถืกนมเป็นหยังเนี่ยมันสิเปื่อยเนาะครับที่ผมเฮ็ดนะครับตอนนี้คือกำลังศึกษาจากคนที่เพิ่นเฮ็ดประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ที่ผมเบิ่งอยู่ใน Facebook บางคนนี่คือเวลาทำแล้วทำคนเดียวจังซี่ยาก็ไปติดหูแน่หูกับเปียหูกับแว่งจังซี่นะครับมันคือห้ามโดนที่อื่นนะครับยามันเป็นฤทธิ์กดนะครับมันจะกัด มันจะกัดแล้วก็ถ้าเขาตามที่เพิ่นว่า ก็คงจะมียาม่วงหรือเปล่านะครับผมต้องไปศึกษาต่ออีกอยู่ครับเพราะว่างัวผมบ่ทันได้คลอดง่ายดอกผมต้องไปศึกษาต่อว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วเราต้องได้ฉีดยาม่วงไหมหรือว่าเตรียมไว้เฉพาะเวลากรณีที่มันอักเสบ ครับผมเขาแยกแม่แยกลูกไว้ประมาณ2ชั่วโมงออกจากกันแล้วบัดที่นี่ก็2-3 ชั่วโมงแล้วยามันก็สิเริ่มหมดฤทธิ์แล้วส่วนจะเช็ดหรือไม่เช็ดนะออกนะ เดี๋ยวสิไปศึกษาอีกเรื่องนึงตอนอีกนึงคือกันครับว่าสิเฮ็ดจังได สำหรับครีมศูนย์เขานะครับ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแผลมันจะแห้งโดยประมาณ 3 อาทิตย์ โดยประมาณสิตกเกล็ดนะครับ อันนี้ผมศึกษามานะครับ ผมบ่ทันได้เฮ็ดได้เนี่ย มันสิประมาณตกเกล็ดประมาณ 3 อาทิตย์แล้วมันสิแห้ง แล้วก็แนะนำให้ทำในเฉพาะหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าแผลถืกฝนถืกหยังมันก็สิเปื่อยสิเน่าจังซี่นะครับ แต่ว่าเฮาก็ควบคุมบ่ได้หรอกครับว่าลูกงัวมันสิออกหน้าฝนหรือว่าหน้าใดเฮาก็ป้องกันเอานะครับ ว่าตัวใดสมควรเฮ็ดหรือบ่สมควรเฮ็ดเพราะว่าของผมนี่สิเฮ็ดแต่ตัวแม่นะครับ ถ้าตัวผู้จะไม่ทำนะครับ แล้วก็อายุในการทำเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่า ผมสิเฮ็ดบ่เกิน 1 อาทิตย์ คือ 2 วันกับ 3 วันเนี่ยผมสิเริ่มทำแล้วครับเนี่ย2 มื้อ 2 มื้อก็คิดว่าสิน้อยเกินไปอยู่สิเฮ็ด3 มื้อครับสิบ่เกินอาทิตย์หนึงครับนี่ผมสิเฮ็ดเนี่ยถ้าเกินแล้วผมจะไม่ทำผมสิบ่เฮ็ดเลยครับคันเกินอาทิตย์หนึงไปแล้วต้องสมมุติว่า10 มื้อจังซี่ผม10 มื้อผมก็สิบ่เฮ็ดครับ ถ้าในช่วงระหว่าง1อาทิตย์ไม่มีเวลาทำผมก็จะไม่ทำแล้ว ผมก็คือจะปล่อยเลย นะครับ อันนี้คือความรู้ของ ครีมศูนย์เขาที่ผมต้องศึกษาหลายอย่างอยู่ครับ เพราะว่าบางคนก็ใช้ดี บางคนก็ใช้ไม่เห็นผล บางทีก็เป็นผลเสียจังซี่เนาะครับ
ครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ